รหัสต่อไปค่ะ อัปเดต 94118 ค่ะ รหัส 94118 นะงานราชินี crossbody ไซส์แฝดน้องค่ะกระเป๋าอยู่ที่ 9 นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 5.5 และความหนาเริ่มต้นที่ 2 นิ้วครึ่งสำหรับตัวนี้จะเป็นงาน 2 ลอนนะคะ ตัวกระเป๋าเนี่ยด้านหน้าจะใช้แทนกระเป๋าสตางค์ไปเลยในตัวค่ะ เป็นงานกระเป๋าสตางค์ใบยาว 1 ใบ แล้วก็เป็นงานกระเป๋าสะพาย cross body อีก 1 ใบคือแปะรวมกันแบบนี้เลย สายกระเป๋าของเขาค่ะจะเป็นงานสายคู่ตัวนะคะ แล้วก็ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนค่ะสำหรับตัวนี้คุณพี่ซิปที่กัญญาใช้เป็นงานซิป two way แล้วก็เป็นงานซิปฟันข้าวโพดรูดลื่น สุดๆ 94118 ค่ะ ราคาป้ายเต็มค่ะอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ ราคา CF ค่ะคุณพี่ 2190 นะคะซิปด้านหน้าค่ะคุณพี่ งานกระเป๋าตังค์ใส่ธนบัตรแบงค์พันได้เต็มความยาว ใส่โทรศัพท์มือถือได้ค่ะ ตรงกลางจะมีช่องเสียบการ์ดให้นะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังมีช่องทั้งสองข้างเลย แล้วก็มีซิปตรงกลางอีกหนึ่งเส้น ก็คือคุณพี่ไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์เพิ่มเติมแล้วใช้ใบนี้เป็นกระเป๋าสตังค์ไปในตัวได้เลยนะคะอ่ะช่องใช้งานค่ะ ช่องใช้งานหลักค่ะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ pocket ค่ะ 2 ช่อง pocket นะคะ ด้านในค่ะมีถุงซิปนะคะ อีก 1 ชั้น สีพร้อมส่งค่ะคุณพี่ 94118 ค่ะ สีที่อัญญา present อยู่คือสีกากีนะคะค่ะ สีที่ 2 ค่ะคุณพี่สีมอคค่านะคะมอคค่าค่ะ สีถัดไปค่ะสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ตามด้วยสีดำค่ะคุณพี่สีดำสีถัดไปค่ะสีม่วงค่ะม่วงม่วงเป็นม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ตามด้วยสีบอสตันค่ะบอสตันเขียวเข้มนะคะเขียวเข้มเขียวหัวเป็ด ถัดไปค่ะคุณพี่สีชมพูค่ะ ชมพูคือชมพูหวาน ชมพูหวานนะคะ ชมพูกลีบบัว ตามด้วยสีแดงค่ะ แดงสด ถัดไปค่ะ เขียวมิ้นท์ค่ะ มิ้นท์ลาโน่ค่ะ